สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเดินชมตลาดนัดจ้ะ ตลาดนัดยามแลง ทุเรียนโลละ ร้อยสามสิบจ้ะพี่น้อง มี พริกสดด้วยถุงละสิบบาท ตลาดบ้านเฮามีถึกๆจ้ะพี่น้อง มีทั้งถูกทั้งแพง อันนี้เสื้อผ้า
ทอดผัดไทยจ้าหอยทอดผัด
เสื้อผ้ามือสอง งามๆจ้ะพี่น้อง มีหลายราคา ตัวละสิบยี่สิบบาท สองลูก ห้าสิบ ทายลงเตี๋ย
ไทยหอยทอดเนี่ยนะแม่ เออกระเทียเด้งขึ้น
นี่จ้ะพี่น้อง ผัดไทยอยู่หน้าร้านจ้ะ
ล้านวิวคือเขาเนี่ย อ่า
<laughs> กล่องละยี่สิบบาท
อร่อยอร่อยค่ะของบ้านเฝ้าค่ะ ผัดไทยหอยทอดบ้านเฝ้าค่ะ
บ้านเข้าอ่ะจันจ้ะ
ไหมคะ ต้มปล่อยค่ะ
อันนี้ก็ ขนมหวาน <laughs> ทางนี้แตงโมจ้ะ สองลูกห้าสิบบาท หน่วยละสามสิบบาทจ้ะพี่น้อง แดงดี สี่ลูกร้อยอีก เสื้อผ้า
ซื้อมังคุดซอยเนี่ยครับถุงสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ
นี่สิเบิด สิเบิดแล้วจ้ะเนี่ย
ห้าสิบบาทครับ บ่แม่นได้สองโลกว่าบุสาม โอ้สามเกือบสามโลหมดเลยครับ
หอมกระเทียมจ้ะพี่น้อง พาเลาะตลาดนัด ข้าวโพดจ้ะพี่น้องเบิ่งถุงละยี่สิบบาท ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดครับข้าวโพด
<laughs> นี่อาหารสดจ้ะพี่น้อง กุ้งสดปลาหมึกสด วันนี้ตลาดนัดคนบ่หลายจ้ะพี่น้อง ฟ้าฝนเหมือนจะตก นี่เกี๊ยวทอดกับ ปลาทอดมันจ้ะถุงละยี่สิบบาท ทางนี้เป็นลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง ถุงละสามสิบห้า สามถุงร้อย ข้าวเกรียบกุ้งจ้ะพี่น้อง ถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบ ไข่เป็ด ไข่เป็ดก็ถูก ไข่นกกระทาจ้ะพี่น้อง แพ็คละยี่สิบบาท ขนมกระจอกกระแจก ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปิ้ง ทางนี้เป็นขนมหวานจ้ะพี่น้อง มีทุกอย่างให้เลือก ถุงละสิบบาทจ้ะ สิบบาท สิบบาททุกอย่าง นี่มังคุดจ้ะพี่น้อง สองโลห้าสิบบาท เงาะโรงเรียนใกล้เบิดแล้วจ้ะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่
ย่านผู้เฒ่ากินยาหลาย
นี่กล้วยฉาบจ้ะพี่น้องถุงละยี่สิบบาท
ผู้เฒ่ากินยาหลาย
ถุงละสามบาท แซ่บๆ อันนี้ไข่ปิ้ง ไอ้ไข่ไอ้อย่างก็ไข่
ไข่ข้าว
ไข่ข้าว จานละยี่สิบบาท อันนี้กล้วยฉาบ
แบบเค็ม
สามถุง เอาถุงหนึ่งจ้ะ สามถุงห้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง
อันนี้ถุงนึง
เบิ่งสตอจ้ะพี่น้อง สตอแซ่บๆ อันละห้าสิบบาท มัดละห้าสิบกับยี่สิบจ้ะ อันนี้ไข่ผำ ใครกินเป็นบ้าง ไข่ผำถุงละยี่สิบบาท มะระขี้นกจ้ะพี่น้องถุงละสิบบาท เบิ่งไก่บ้านจ้ะพี่น้อง ตัวละร้อย เหลือสี่ตัวสุดท้าย ห้าตัว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากไว้ค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ